เราจะเริ่มจากการนำขนมปังเบอร์เกอร์ค่ะของ Farmhouse นะคะ มา grill กับกระทะ ก่อน grill เราก็ทาเนยก่อนนะคะ ให้เขามีความหอมๆ หมูก้อนนี้เราก็ซื้อตามห้างสรรพสินค้าค่ะ รสชาติก็เลือกเอาที่ชอบค่ะ แล้วก็มีไข่ดาว มีผักค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือการทาซอส ตัวแรกที่เราจะทำนี่เป็นซอสซีซ่าค็อกเทลนะคะ ใส่ผัก แล้วก็ใส่ไข่ แล้วก็ใส่หมูก้อนลงไป หมูก้อนนี่มีหลายรสชาติแล้วแต่เราชอบ ถ้ายังไงลองซื้อมาทานดูก่อนนะคะว่าอร่อยไหม ตัวนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราสะดวกขึ้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะฟรีซนะคะ ถ้าเวลาเราจะใช้ก็มาคลายความเย็นแล้วนำมาทอด แล้วก็สามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็ก็บีบซอสซีซ่าค็อกเทลเข้าไปอีก วางผัก แล้วก็ปิด แค่นี้เองค่ะ ซอสต่อมาก็จะเป็นซอสค็อกเทลนะคะ ซอสค็อกเทลก็จะเป็นมายองเนสกับพวกซอสพริกกับซอสมะเขือเทศนะคะผสมกัน จริงๆตัวเบอร์เกอร์เนี่ยถ้าพูดถึงว่าตัวหมูก้อนเนี่ยมาทำให้ความอร่อยมันเกิดขึ้นได้ก็อยู่ที่ซอสด้วยส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าซอสเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มรสชาติค่ะ อันนี้จะเป็นซอสเทอริยากินะคะ เราก็ทามายองเนสกับซอสเทอริยากิวางไข่ แต่ละชั้นเราก็จะสลับด้วยซอสหรือมายองเนสนะคะ เพื่อให้เขาเกาะเกาะกันนะคะ ไม่หลุด คือมันจะมันจะไม่ถึงกับว่าเวลาปิดเข้าไปแล้วมันไหลออกมาค่ะ อันนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นซอสค็อกเทลมัสตาร์ดค่ะ ตัวมัสตาร์ดเนี่ยเราใส่แล้วเอ่อเราสามารถใส่ตัวซอสเกวี่เข้าไปเพื่อเน้นรสชาติในตัวหมูทอดด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็มาห่อ ห่อก็ตามในคลิปเลยค่ะ ปิดหัวปิดท้าย เวลาเสิร์ฟเราก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสมะเขือเทศค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ